เมื่อการป้องกันเมืองจากการจมน้ำไม่สามารถทำได้ เป็นไปได้หรือไม่ที่ประเทศไทย จะมีนิวแบงคอก เมืองลอยน้ำอัจฉริยะกลางอ่าวไทย เมืองลอยน้ำแห่งมัลดีฟส์ สาธารณรัฐมัลดีฟส์ได้รับการอนุมัติจากโครงการตั้งถิ่นฐานมนุษย์แห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น Habitat เพื่อสร้างเมืองลอยน้ำเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ เนื่องจากพื้นที่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เหนือระดับน้ำทะเลไม่ถึง หนึ่ง เมตร ซึ่งเสี่ยงต่อการจมอยู่ใต้น้ำ เมื่อระดับน้ำทะเลสูงขึ้นในอนาคต เมืองแห่งนี้ก่อสร้างขึ้นกลางมหาสมุทรอินเดีย ไม่ไกลจากเมืองมาเล ซึ่งเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐมัลดีฟส์ โดยจะรองรับผู้คนได้มากถึง สองหมื่น คน มีพื้นที่ใช้สอยมากถึง ห้าพัน ยูนิต แต่ละยูนิตเชื่อมต่อกัน จนมีรูปร่างคล้ายกับปะการังสมอง ล้อมรอบด้วยแนวกันคลื่น การเดินทางในเมืองนี้ผู้อยู่อาศัยสามารถเดิน ปั่นจักรยาน หรือขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าไปตามท้องถนน รวมถึงสามารถใช้บริการเรือที่กระจายอยู่ทั่วเมืองได้ เพื่อช่วยให้เดินทางข้ามไปยังจุดต่างๆได้ง่ายขึ้น โดยโครงการเมืองลอยน้ำของมัลดีฟส์ถือว่าเป็นโครงการใหญ่ของประเทศในแถบเอเชียใต้ และจะเริ่มย้ายผู้คนไปอยู่อาศัยในเมืองลอยน้ำแห่งนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ทำให้น่าคิดดูว่าประเทศเราควรจะมีเมืองลอยน้ำอัจฉริยะสักเมืองหรือไม่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บันทึกแสงด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ